ว่ามือนี่
ลองหลีแค่นี้
โอ้อายแล้วโพดทุกมือเด้ออย่า
รายงานข่าวทุกมือ
แต่เคยนายแบบอยู่บ่พี่ขวัญ ต้องการนายแบบบ่
อายแล้วบอกว่าเราไม่อยากได้หมาหนาอยู่ใส่กล้อง
บ่ ยิงแถวใส่ให้ เฝ้าหลายอยู่เฝ้าหลาย
ไอ้ขวัญนี่แหละที่ได้หลายก็มู
ขวัญได้หลายจัดเต็มเลยขวัญอ่ะ
แต่ว่าเราถ่ายรูปงามๆดี
ไม่ทันแล้ว
ชีวิตจริงผมเป็นจังซี่แหละครับ
โอ้ยเจ็บตา
น้ำยังเราอยากนอนแล้ววันเราไปนอนที่ก่อนหิน
ลงมาหนาซีดจองปองตายแล้วเนาะ
คนที่
ตายหานายแบบเนี้ย
มามา
มามาแล้วลูกเห็ดต่อมือเดี๋ยวว่าเป็น
เขากล้องน้ำมูจะเกลือได้หนิ กล้องนุ้นนี่ก็โอเคอยู่เด้อล่ะ
ดาราอย่างเยอะเลยพี่
หาพี่มาหาผมเนี่ย
ไม่รู้ว่าใครอยู่เนี่ย
ขาวเป็นบ่
ไม่ใช่เหมือนหมูนะ
ไม่อยากเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ใหม่ๆแล้วไทยให้
เศร้าเศร้า
ไม่เอา
เดี๋ยวหม่อมแม่ผมเจอนะพี่หม่อมแม่ผมตามถูกนะนี่
มันแล้ว
บัว พูดกันเสร็จแล้ว พี่ขวัญไปท
ได้ดังแท้เฮา
ำเอาวันที่หนูแต่งหน้าไปได้เหรอพี่ขวัญทำไมมันหน้า
นี่ของผู้ใดวะ หรือว่าไทยหยังปิดไหนยังสี่เนี่ย
น้องเพราะเพราะอะไรถึงถึงได้ตัดสินใจมาทำงานที่เกาหลี
ส่วนมากก็จะเป็น หนึ่งค่าแรงครับผม ค่าแรงได้เยอะ เยอะกว่าที่บ้านเราเยอะ แล้วก็ มีความคิดแบบ งานอะไรมันจะดีกว่าบ้านเราเยอะหน่อย ครับผม
แล้วเมื่อมาแล้วเราเราคาดหวังอะไรไหมที่เรามา
สิ่งที่คาดหวังมีเยอะครับ ส่วนมากก็จะเป็น ชีวิตเป็นอยู่ที่ดีขึ้น มีตังเก็บ มีแบบชีวิตที่สุขสบายขึ้นกว่าที่อยู่บ้านเรา
อืม
ครับผม
แล้วก็เงินที่เราได้มานี่คือเพื่อส่งให้กับทางบ้าน
ใช่ส่งกลับบ้าน เก็บไว้เผื่อกลับไปในอนาคตด้วย ครับผม
แล้วตั้งแต่มาเกาหลีเนี่ยเราเคยเจอปัญหาไหมในการทำงาน
ปัญหามีเยอะครับ ปัญหาส่วนมากก็จะเป็นแบบ หนึ่ง เถ้าแก่ไม่จ่ายตังค์บ้าง สภาพอากาศบ้าง แล้วก็เพื่อนร่วมงานบ้างครับผม
อืม แล้วเราเจอปัญหาแบบนี้เราเราแก้ไขยังไง
หนึ่ง สิ่งที่แก้ปัญหาก็คือ ถ้าอยู่ไม่ได้จริง ๆ ก็คือแค่ย้ายงาน ย้ายไปทำที่อื่น ครับผม
อืม แล้วปิดท้ายเนี่ยถ้า คนไทย ที่อยากจะมาทำงานในเกาหลีใต้เนี่ยเราเราฝากเขาคิดยังไงให้เขาบ้างฝากเตือนฝากบอกอะไรกับคนไทยที่อยากจะมาทำงานที่เกาหลี
หนึ่งก็คือถ้ามาได้ก็มาครับผมมาแบบ มันก็ได้ตังค์เยอะกว่าบ้านเราเนาะ แล้วก็ <coughs> สิ่งที่ อยากฝากเนี่ยอย่าคิดแบบคาดหวังอะไรมากเกินไปนะครับผม เพราะว่า หนึ่งมาแล้วมันไม่เหมือนบ้านเราภาษาก็ไม่เหมือน คุยกันหนึ่งก็ไม่รู้เรื่องบ้างอย่างเงี้ย ครับผม แล้วก็ ถ้ามาก็มาได้มีโอกาสก็มาได้ครับผมแต่ คิดให้ดีๆหน่อย เพราะว่า หนึ่งคือ เถ้าแก่ดีหรือเปล่า เพื่อนร่วมงานดีหรือเปล่าเนี่ยสิ่งที่ผมอยากฝากไว้ครับผม